วันนี้ลุงจุ่นจะมาทำลาบไก่ให้ดู สูตรนี้อร่อยแน่นอน ตามลุงมาลุงจะบอกวิธีการทำให้ลูกหลานได้ดูกัน ก็มีไก่สาบ ไก่สาบ ต้นหอมกับผักชีฝรั่ง โหระพา หอมแดง มะนาว ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่น น้ำตาลทราย น้ำปลา ผงชูรส ก่อนจะไปทำเราต้องเอาไก่สับเอามาลวนก่อน ลวนพอพอสุก เหยาะน้ำลงไป ต้องกลับคนให้ทั่ว ได้สุกเสมอเสมอ ถ้าเราไม่กลับมันจะสุกเป็นเป็นที่ที่มันจะไม่สุกทั่ว นี่เห็นไหม แต่สุกก็จะขาวพอขาว ทั่วไปแล้วก็พอ เอาละครับได้แล้ว ถ้านานมากมันจะแข็งจะไม่อร่อย เอาพอสุกแค่นี้ เอาละครับไก่ลุงก็รวนเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาเริ่มปรุงรสกัน เริ่มปรุงรสกัน ใส่พริกไปหนึ่งช้อน ใครชอบมากก็ใส่มากได้
พริกป่น
เป็นผงชูรส ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วก็ตามไปด้วยข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ใส่เยอะดีสองช้อน น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนช้อนชา ต่อมา น้ำปลา น้ำปลานะครับ เนี่ยพอประมาณ แล้วก็มะนาว เนี่ยมะนาว มะนาวก็บีบลงไปเลย สองซี่ก่อนเดี๋ยวชิมรสว่า พอดีไหมทำไมพอดีก็ปรุงเพิ่มเติมได้ตอนหลัง อันนี้เราก็คลุกเคล้าให้ทั่ว คลุกเคล้าทั่ว แล้วก็หอมแดงใส่ครับหอมแดง คลุกเคล้าให้ทั่ว คลุกเคล้าให้ทั่วแล้วก็ชิมดูรสชาติดูก่อน ว่า ได้หรือยัง อือหือ เป๊ะเลย เอารสชาติพอดีแล้วแต่ถ้า คนไหนที่ชอบรสจัดรสอะไรเราก็มาชิมดูทำแล้วชิม ก็ปรุงเอาตามใจชอบ อันนี้ก็ใส่ผักได้เลย ใส่ผักลงไปเลย ก็มีผักชีฝรั่งแล้วก็โหระพา ใบโหระพา
หอม
คลุกเคล้าให้ทั่ว
ต้นหอม
ต้นหอม เคล้าให้ทั่ว แค่นี้ก็ได้แล้วลาบไก่รสเด็ด สูตรลุงจุ่น อ่านี่ก็เสร็จแล้วลาบไก่สูตรลุงจุ่นลูกหลานอย่าลืมกดติดตามให้ลุงด้วยช่องกินอร่อยกับลุงจุ่นขอบคุณครับ